สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ การในคลิปนี้ก็โชคชัย อินไทยแลนด์ก็จะพาพี่ๆน้องๆนะครับ ไปเบิ่งการเก็บอินทผลัมครับที่อิสราเอลครับก็ติดตามรับชมได้ครับ ก็ตอนนี้พี่น้องไทยเฮาก็กำลังเก็บอยู่ครับด้านหลังนี่ครับเดี๋ยวติดตามรับชมได้เลยครับ นี่ก็จะเป็นสวนที่เฮ็ดอินทผลัมอยู่ครับนี่ครับเป็นสวนน้อยๆครับเป็นปีแรกครับที่เก็บเกี่ยวผลผลิต อาจจะบ่ดก อาจจะบ่ดกปานใดนะครับ นี่ครับพี่น้องก็ประมาณนี้ครับ อินทผลัมพันธุ์นี้ก็จะเป็นพันธุ์เดลีครับ พันธุ์เดลีที่ผมทายประจำแล้วครับ แต่ว่าจะเป็นคนละสวนกันครับ นี่ครับหน่วยจะเป็นลักษณะนี่แหละพันธุ์เดลีครับแห้งๆอันนี้ก็จะเอาไป ขายยกเลยนะครับ เพิ่นจะขายแบบร่วมไปเลยครับผม แล้วก็โรงงานเพิ่นก็จะเอาไปทำการ เฮ็ดไม้ครับนี่ครับมันก็จะมีอ่ามีดินมีเศษดินเศษหยังสิครับ นิดหน่อยครับ เดี๋ยวไปเมืองพี่น้องไทยเฮาครับ เพิ่นได้ ตัดอยู่ฟังพุ่นครับ ว่าเพิ่นเฮ็ดมีวิธีการเฮ็ดแบบใดเนาะ ครับนี่ครับเพิ่นเฮ็ดไว้แล้วนี่ก็ นี่ครับ ตัวนี้เฮ็ดไว้แล้วครับนี่ เพิ่นก็จะมีเป็นตะกร้านะครับทั้งนี้เพิ่นเอิ้นว่ากระซิมครับ ตะกร้าเป็นเพิ่นเอิ้นกระซิม ก็สิใส่ไว้เรียบร้อยแล้วครับพร้อมส่ง นี่กับบ้าวลำปางครับสวัสดีครับบ้าวลำปาง
ครับผม
สวัสดีครับ อันนี้เป็นแผนกคัดบ่ครับเนี่ย
ครับผม
คัดเอาหน่วยแบบไหนครับ
เอาเอาลูกสวยๆครับ
เอาสวยๆแมันบ่
นี่ครับ ครับ
ประมาณนี้แมันบ่นี่อันนี้คือเอาได้แมันบ่นี่
แม่นครับ
โอ้ก็ถือว่าร่วมนะครับ
น้องที่นกบอกกินครับ
เอาที่นกบกกินอ๋อครับผม ขายร่วมไปเลยครับ
ครับ
สำหรับอินทผลัมอยู่นี่นะครับนี่ครับก็ประมาณนี้ครับ ส่งโรงงานแล้วเพิ่นก็จะเอาไปอันนี้อีกเทื่อนึงครับ เอาไปล่างแล้วก็ทำการอาจจะเอาไปอบอีกเทื่อนึงครับ นี่ก็เป็นเดี๋ยวไปเบิ้งแผนกตัดก่อนครับอันนี้เป็นแผนกสั้น นี่ก็เป็นแผนกตัดครับ เอาตัดอย่างเดียวบ่ครับหัวหน้า
ครับผม
โอ้ หาแก้แก้แก้ ช่วยพี่น้องเขาเบิ่งดูนี่แก้จากกันนะ หัวหน้าไก่แก่ครับสวัสดีครับหัวหน้า
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
หัวหน้าไก่แก่ใจดีครับสองทลายเลยหัวหน้าอู้งามขนาดเลยเนี่ยคักโอ้ยคักคักคัก สองทลายเลย โชว์สองทลายเลยเนี่ยให้พี่น้องเขาเห็นโอ้คักอยู่อินทผลัม การที่ใส่ตะไอ้ตะไคร้ก็ดีอย่างหนึ่งมันบ่หัวหน้า
ครับบ่ให้มดบ่ให้นกจอบ
คืออ่ะ อ่าโอเคครับนกบจอครับอ่าโอเคอุ้ยคัก
นกกิน
อ่าโอเคครับขอบคุณครับนี่ก็เป็นอินทผลัมครับ
นี่ครับสิยันแบบนี้แหละครับบ่ได้ยากหรอก
ก็ บ่ยากกันบ่
ครับยันที่นั่น
นะครับสั้นสั้นแบบนี้เลยครับเอาเรียบร้อยแล้วตัวเนี่ย โอ้เรียบร้อยแล้วโอ้คือไงแท้ มาทานครับข้าวเดียว นี่แหละครับคือ อ่าประโยชน์ของตะไคร่เนาะ
ครับ
นี่แหละมันง่ายครับเนี่ยสั้นๆแบบนี้ครับเลี้ยวเลี้ยว เรียบร้อยโอ้ คือง่ายแต่นอบาดนี่เนาะ ประมาณจักโลครับหัวหน้าเนี่ยเอากาบังดู
<laughs> วาย สิบกว่าพุ่นละนี่ครับ
แม่นบ่
ครับสองทลายเนี่ย
สองทลายสิบกว่าโล
มันประมาณหมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
สิบสองโล
หมื่นหมื่นหยังอ๋อหมื่นในคล้ายๆครับทั่วดินทั่วลิสง
ครับประมาณสิบสองโล
อ๋อหมื่นหนึ่งอืมโอเคครับ ก็เพิ่นตัดแล้วเพิ่นก็สิสั้นไว้แบบนี้แหละครับ
ครับ
อ่าสั้นไว้กองกองไว้แบบนี้แหละครับ จังได้ก็เอาไปส่งโรงงานเพิ่นรับไปเพิ่นก็สิเอาไปล่างไปไปอบอีกทีนึงเนาะ
ครับผม
คือว่าอันนี้ก็เป็นจากสวนกับประมาณนี้ครับ เพิ่นก็จะเฮ็ดประมาณนี้แหละ อ่าหัวหน้าไก่แจ้ครับ แผนกตัด อันนี้เป็นแผนกคัดอย่างเดียวครับสำหรับหนุ่มลำปาง หนุ่มอุดรก็สั้น แผนกสั้น
จังสี่ครับเอาครับทิ้ง อืม
คัดเอาหน่วย คัดเอาหน่วยที่นกบ่กินเนาะ
ครับ
อืมครับผม
เลยที่มันแห้งก็มาเอาครับ
ก็ถือว่าขายร่วมไป นี่ครับหน่วยอ่าลูกแบบนี้ครับนี่ลูกแบบนี้ก็บ่เอาครับคัดถิ่ม แม่นว่าหัวหน้า
ครับ
อ่าก็ถือว่าก็บ่ได้ ก็บ่ได้อันนี้ปานใดเนาะบ่ได้ว่าเอาคุณภาพแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปานใดแม่นบ่
แม่นครับ
คือว่ามันเป็นขายร่วมครับขายร่วมหม่องนี้คือขายร่วม บ่รู้ราคามันบ่ครับเนี่ย
จักบาทเท่านั้น
หัว หัวหน้าฮอดสิบเช็คบ่เนาะปีนี้ปีกายว่าสามเช็คบ่ปีกาย บ่ฮอดมันบ่ว่ามันขายร่วมเนาะ นี่ก็บ่าวอุดรครับผม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการเก็บเกี่ยวที่ อินทผลัมครับต้นเตี้ยก็ง่ายครับใช้บันได ใช้บันไดในการขึ้นเลยครับ อ้าวหันมาทางนี้ข้าวเดียวทางนี้แล้วล่ะครับ โอ้เร็วจ้ะเนาะ
ยากแล้ว
เก็บเกี่ยวแบบอ่าเขาเรียกว่าแบบเฒ่าแก่น้อยเนาะ
ครับ
คือเฒ่าแก่น้อยกับประมาณนี้ครับพี่น้องคือบ่แม่นแบบเป็น มีเครื่องมือทันสมัยหยังมันบ่
แม่น
เฮาก็เก็บไปตามนี่แหละครับไปตามของเฮานี่แหละ อย่างตัวนี้ก็คือมันก็อยู่ในตะข่ายอยู่แล้ว เพิ่นก็สิเก็บใส่กระซิมแบบนี้แหละครับ ก็ประมาณนี้แหละในการเฮ็ดของเพิ่น ครับก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็คัดออกคัดหน่วยที่บ่ดี คัดออกไป
ฝนตกมั้ง ฝนตกไหม
มีทั้งหมดจากสวนละหัวหน้าเฒ่าแก่นี่
สามครับสามสวน
สามสวน
ครับ
กาวาด ใช้เวลาโดนบ่เจ้าว่า
บ่โดนหรอก
สอง
มืออื่นก็สิแล้วเครื่องมือก็สิแล้วนี่ก็สิไปสวนหลังฟาร์มไก่หั่น
แม่นบ่ ไปสวนหลังฟาร์มไก่
ครับ
วันนี้มื้อเฮือก็สิไปมองใกล้โรงงานผมเนาะโอ้ครับครับ ก็ถือว่า ดีนะครับ งานก็บ่ได้บ่ได้หนักปานใดเนาะไปเรื่อยๆได้
โอ้บ่ถือว่าหนักหรอกครับ
บ่บ่บ่หนักผมว่าบ่หนักดอกพ่อพ่อเฮ็ดอยู่พ่อเฮ็ดไป ก็ประมาณนี้ครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆ คือว่าจังไดเพิ่นก็เอาไปล้างที่โรงงานอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เพราะว่า
ต้องไปเขาอยู่แล้วล่ะเขาโรงงานอยู่แล้ว
แม่นเพราะว่าอ่า อยู่ต้นนี่ก็จะมีพวกเศษ เกินว่าฝุ่นเนาะ
ครับ
เป็นฝุ่นเป็นหยังแล้วก็มีนกมาจิกแนงสินะครับก็ต้องเอาไปล้างไป อ่า ทำการทำความสะอาดไหมแบบนี้ก็ถือว่าขายไปเลยมันบ่ครับเนี่ย
ครับผม
แบบนี้คือผ่านเลยครับนี่แบบนี้ผ่านเลย
บ่ปานใดพุ่นล่ะสวนสีพุ่นล่ะ
ครับคืออันนี้ก็เป็นเฒ่าแก่น้อยครับการ เรียกว่าการเก็บเกี่ยวก็อาจจะประมาณนี้ครับคือแบบง่ายๆบ้านๆเฮาเนาะ
พอป่ะนะ
อีกตัดหนึ่ง
ไม่พอไม่เป็นไรไม่พอไม่เป็นไรไว้พรุ่งนี้
อย่างนี้
เอาโยนใส่รถก็ได้แล้ว
ค่ำมืดละ
อืมโอเคครับ
เอาไปเก็บขึ้นรถอีก
คนกี่เหรียญนี่
เศร้าตัดเราบ่เนี่ย
กันหอดบ้านแล้วบ่เป็นหยังเศร้าแล้วครับเศร้าแล้วสิเอาจมขึ้นรถมานะครับ
แม่นบ่ การตัดก็ประมาณนี้ครับ การตัดแล้วก็เก็บเกี่ยวของเพิ่น ก็เสียบ่หลายหรอกครับผมว่า นี่ครับหน่วยแบบนี้ก็บ่เอาครับเนี่ย เอาออก
หวานหอมครับพันนี่
พันนี้หอมครับผมชิมมาแล้วครับถือว่าแซ่บครับ
เดลี่เดลี่
เดลี
ไปเอาขึ้นรถมัน
อ่ะไปไปเอาขึ้นรถครับ
การงาม
ไอ้รถมานี่ ขี่รถเข้ามาเลยบ่บัดเนี่ยเอามาตรฐานครับ แข็งๆล่ะครับแซ่บผมมักนะครับ ผมก็ว่าแซ่บนะครับแบบนี้ หัวหน้า หัวหน้า ซิมหน่อยเด้อซิมหน่อยเด้อ <laughs> โอ้ครับตอนนี้ครับโอ้หลายครับเนี่ย นี่ครับ เก็บข้าวเดียวครับได้ ได้เพียบเลยครับหลายเลยเนี่ย ซอยกันเก็บข้าวหนึ่ง ได้เครื่องรถเหรอครับ และนี่แหละครับเป็นการเก็บอินทผลัมนะครับที่ อิสราเอลครับ เพิ่นก็จะเก็บอยู่ประมาณนี้ครับ สำหรับแต่ละแต่ละไร่แต่ละสวนแต่ละสวนเนาะครับบ่แม่นไร่ แต่ละสวนของเพิ่นก็จะเก็บอยู่ประมาณนี้ครับ เก็บเกี่ยวกันอยู่ประมาณนี้ละ ห้วยห้วยห้วยโอ้เอางานเขาแล้วครับบัดนี้ ก็ขี่ไปน้ำลบไปน้ำครับเพราะว่า ต้นยังเตี้ยอยู่ครับใบจะต่ำนะครับ นี่ครับใบมันจะ อันตรายหน่อยนึงครับในการทำงานการระวังเอาครับ ยืนรถครับโอ้โห มาตรฐานครับ มาตรฐานแต่ว่าก็เทียบเติบครับ แหลมนะครับ อ่าครับประมาณนี้ครับ ในการเก็บของเพื่อนก็ ประมาณนี้ครับ ส่วนในการทำความสะอาดหรือเรื่อง ก็จะเป็นเรื่องของที่เพิ่นรับซื้อไปนะครับ เพิ่นจะเอาไปทำการล้างแล้วก็ ทำการอบแห้งอีกเทื่อนึงครับ ประมาณนั้นครับ ครับในคลิปนี้นะครับ ผมก็ ขอบคุณหัวหน้าไก่นะครับ นี่ก็ เอากลับบ่ได้ครับ ต้องเหลือไว้อยู่ส่วนหนึ่งครับ ผมหัวหน้าเพิ่นก็สิชิมให้เบิ่งครับ รสชาติมันก็จะหวานๆนิดเดียวนะครับ เพราะว่ามันแห้งแล้วนี่ครับ
โอ้หอมทั้งหอมทั้งหวานครับ
หอมหอมหวานครับผม
ครับ
อันนี้ครับผม อินทผลัมพันธุ์เดลีครับ การในคลิปนี้ก็ขอบคุณหัวหน้าไก่นะครับ ที่ อนุญาตให้เขามาเยี่ยมชมแล้วก็ถ่ายทำการเก็บอินทผลัมครับ ก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปพร้อมกับหัวหน้าไก่แล้วก็ คนไทยเฮานะครับ ที่ทำงานอยู่นี่แหละครับ ไว้พ้อนะพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ ออกจากบ้านมาแต่เด็กครับ ตอนเที่ยงก็เข้าไปกินข้าวที่บ้านบางครั้งก็กินอยู่สวนครับ ตอนเลี้ยงมากอะจังซี่แหละครับ เตรียมของกลับบ้านแล้วครับบัดนี้ ไปไปครับดีๆ ขับซาๆเด้อ ขับซาๆอย่าให้ไปแซง
มาได้ไหมครับ
<laughs> อ่าไปไปไป เดินทางปลอดภัยครับผม โอเคครับผม ไปแล้วครับ <laughs>